สวัสดีครับ ผมวิทูลนะบกเหยี่ยวข่าวและเหยี่ยวข่าว TTV นะครับนะฮะนี่นะครับก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะเรื่องเอ่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะ เกิดกับเจ้าที่ไฟฟ้าเลยนะฮะ ตอนนี้นะฮะเห็นไหมฮะ เกษียณแล้วมีเงินเก็บเป็นล้านนะฮะโดนเกือบล้านครับ โดนเป็นล้านพูดง่ายๆนะฮะหมดบัญชีเหมือนกันนะฮะ เพราะว่า กดลิงก์เอ่อกดเอ่อ ที่เขาส่งเข้ามาเช่นประกันภัยเขาบอกว่าประกันภัยแท้ไม่ใช่ประกันภัยแท้ฮะแอบอ้าง คือหมายความว่า ตัวเองก็มีประกันภัยอยู่แล้วมานานแล้วซึ่งประกันภัยชื่อดังเนี่ยอ่าก็ทำมานานแล้วพูดง่ายๆนี่ฝ่ายคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เขาก็หาวิธีการหลอกว่าเป็นประกันภัย มันรู้ถึงนะว่าประกันภัยที่เขาทำของของอะไรนะฮะก็หลอกขึ้นมา <coughs> หลอกขึ้นมาว่า อ่า ส่งมาว่า อ่า ท่านเป็นสมาชิกที่โชคดีได้เงินเติมน้ำมันฟรี สองพัน พอเสร็จปุ๊บพอได้ฟรี สองพัน ก็จึงโอเคฮะ ก็ดีใจเลยครับเอาก็กดเข้าไปนะฮะกดเข้าไปพอกดไปเสร็จปุ๊บเป็นยังไงล่ะครับ โอ้โห มีการหลอกล่อว่าเอ่ออย่าเพิ่งไปทำอะไรนะให้โหลดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวรับเงิน สองพัน ได้รับเงิน สองพัน นะเข้าบัญชี สรุปแล้วเป็นยังไง พอเสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ไม่ได้ยังไม่รู้นะ แต่มีเด้งขึ้นมา อ่า เด้งขึ้นมานะฮะ เป็น เด้งขึ้นมาว่าคุณได้เอาเงินออกจากบัญชีธนาคารไปแล้ว สรุปแล้วหมดครับ เห็นไหมฮะหมดเลยฮะนี่ถามว่าก็ผมบอกแล้วว่าเอากันง่ายๆนะ เอาโทรศัพท์อย่างเงี้ย นะฮะอย่างเงี้ย สักเครื่องหนึ่ง ที่ใช้สำหรับใช้แอปธนาคาร โอน ฝากไอโอนจ่ายในนี้นะในนี้ไอ้ฝากต้องไปฝากที่ธนาคารอยู่แล้วหรือว่าโอนเข้ามาโอนไปได้โอนจ่ายอยู่ในนี้ ให้บัญชี ธนาคาร หรืออะไรเนี่ยหรือว่าจะเกี่ยวกับไลน์อะไรเนี่ยเฉพาะลูกค้า ที่เราทำธุรกิจด้วยเท่านั้นนะถ้าเป็นไปได้ สรุปแล้วเนี่ยเป็นยังไงล่ะครับ ก็ไม่ได้ใช้ใช้เครื่องเดียวก็หมดนะพอแอปเข้ามาปุ๊บไปกดแอปก็รับก็หมดเลยนะฮะก็หมดเลยสรุปว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ คือตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า จะขี่แบงก์ก็แล้วแต่เอาเข้าโทรศัพท์อีกเครื่องเดียวเครื่องเนี่ยโดยไม่ต้องไปเปิด Facebook อ่ะพูดง่ายๆนะ ไม่ <coughs> ต้องไปเปิด Facebook นะฮะเปิดแค่ว่าเงินเข้าออกบัญชีอย่างเดียว ให้ดีนะ <coughs> ใช้โทรศัพท์ที่ว่า ไม่ต้องมีซิมก็ยิ่งดีใหญ่ แล้วปล่อยแชร์ออกไปเพื่อทำธุรกรรมการเงินในราคาในบัญชีได้ ในกรณียังไงฮะ เช่นว่า iPad ก็แล้วแต่ เราเอาเข้าเลยแต่เพราะทำเฉพาะแบงค์นี้เพราะโอนเข้าอะไรเข้าอยู่ในแบงค์นี้เพราะโดยไม่มีซิมก็ยิ่งดีเพราะไม่ใครโทรรบกวนแม้ถ้ามีซิมก็ยังมีอาจจะโทรมา <coughs> แต่เราก็ไม่ยุ่งเกี่ยว ต้องมายุ่งกับมันโทรมาก็เรื่องของมันเพราะเราไม่ได้ให้ใครอันนี้ไว้เปิดเฉพาะทำเน็ตเท่านั้นเกี่ยวแบงค์แบงค์แบงค์เท่านั้นนะครับนะไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับกับกับเขา ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ ยังไงก็ต้องโดนครับ ต้องโดนครับต้องแยกออกไปเลยแต่เป็นสองบัญชีสามบัญชีสี่บัญชีอยู่ในอันเดียวก็ได้ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ได้มันอยู่ที่แอปธนาคาร <coughs> ถูกต้องไหม โทษนะ ผมได้บอกให้ฟังว่า อะไรก็แล้วแต่ ถ้าทำเนี่ยผมว่าจะปลอดภัยกว่านี่ผมบอกว่าปลอดภัยกว่านะฮะ เห็นไหม ถ้าเราใช้จริงๆเราไม่ใช้เบอร์ก็ได้ขี้เกียจรำความรำคาญว่าไอ้ห่าเดี๋ยวมันโทรมาโทรมามีเสียงขี้เกียจเรารำคาญเราก็ไม่ต้องใช้ซิมก็ได้ นะพอเราใช้ธุรกรรมในการเงิน กับแอปธนาคารแล้วก็ปล่อย ปล่อยแชร์เน็ตเข้าไปมันก็ใช้ได้แล้วครับแต่ของเราถูกต้องไหมฮะ แค่นั้นก็ได้นะเรารู้อยู่แล้วนี่ครับหรือว่าจะแชร์ทิ้งทิ้งทั้งวันก็ได้มีปัญหาอะไรนะ ปิดฝังข้อมูลอันเนี้ยมันก็จบมันก็ก็ก็ปิดได้ปิดอันที่เราแชร์ไปนะอ่าที่เราใช้อันนี้แชร์อันนี้แชร์มาเราปิดเนี่ยมันก็จบเป็นทำอะไรไม่ได้ บางคนก็บอกว่า <coughs> โทษนะบางคนก็บอกว่าก็ถ้ามีเข้ามาหน้าจอดับคนก็ปิดเลย ปิด เน็ตเลยในโทรศัพท์ถ้าปิดได้ไงนะจอมดับคุณปิดเครื่องไม่ได้ปิดเน็ตปิดไม่ได้หรอกครับ นะอย่างนั้นแก้ไม่ได้ แก้ผมว่าดีกว่าใช้อีกเครื่องหนึ่งแต่เพราะบัญชีนะครับเนี่ยเพราะ ถ้าผมพูดแล้วนะเห็นด้วยก็กดไลค์กดแชร์นะครับครับนั่นก็ขอรายงานความคิดเห็นเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ